น้ำเงินแดงดูเด่นเป็นสง่า เทิดบูชาสถาบันไม่หวั่นไหว ใฝ่เรียนรู้สามัคคีมีวินัย เลิศเกรียงไกรรู้ประจักษ์รักการออม
สวัสดีค่ะนักเรียนม.3 ทุกคน วันนี้นะคะเราก็เจอกันอีกครั้งในรูปแบบของออนไลน์นะคะคาบนี้เป็นคาบที่ 10 แล้วนะคะ คาบที่ 9 เราเรียนเรื่องแผนภาพกล่องนะคะ เป็นเรื่องของควอไทล์คาบนี้ยังคงอยู่ในเรื่องของควอไทล์นะคะ เรื่องของควอไทล์นี้คาบที่แล้วเราให้เป็นแบบสูตรลัดแต่วันนี้กรณีที่โจทย์ของเราเป็นตัวเลขที่เยอะๆนะคะเราจะต้องอาศัยสูตร สูตรจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันในเรื่องแผนภาพกล่องนะครับในบทที่ 2 คาบเรียนที่ 1 หน้า 213 นะครับ ข้อที่ 1 จง จากข้อมูลจงหาค่าของควอไทล์1ควอไทล์2และควอไทล์3ก่อนที่เราจะมา หาข้อมูลเราต้องรู้จักก่อนว่าควอไทล์คืออะไร พอเรา เริ่มจาก ขั้นแรกก่อนก็คือ เรียงหาข้อมูลตอนนี้ ยังดูยากก็คือเรียง ข้อมูล จากน้อยไปมาก น้อย ไปมาก ก็คือได้ดังนี้นะครับได้ 9 11 13 14 14 15 16 20 21 22 23พอเราเรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก ควอไทล์เนี่ยมันจะแบ่งข้อมูลออกเป็น4ส่วนเท่าๆกัน และ จุดไหนที่จะเป็นควอไทล์ก็เราลองมาเดากันว่าจะแบ่งข้อมูลเป็น4ส่วนเท่าๆกันก็น่าจะเป็น ตัวนี้ตัวนี้ อย่างละ2นี่แบ่ง โอเค เราจะได้3จุด ที่แบ่งข้อมูลเป็น4ส่วนเท่าๆกันมาดูส่วนที่1กัน ส่วนที่1ก็มี9กับ11ตัวนี้เรียกว่าส่วนที่1ส่วนที่2 14กับ14ก็คือแบ่งเป็น4ส่วนเท่าๆกันนะครับส่วนที่3แล้วก็ส่วนที่4 เพราะฉะนั้นควอไทล์1มองจากภาพเลยเราก็ตอบได้เลย ตัวนี้แหละ 13 ตัวนี้แหละ เพราะฉะนั้นควอไทล์ก็ใช้ตัวย่อ Q1 คือควอไทล์ที่ 1 เท่ากับ 13 ต่อมา ควอไทล์ที่ 2 Q แล้วก็ห้อย 2 สัญลักษณ์ เท่ากับ 15 ควอไทล์ที่ 3 Q3 ก็คือมีค่าเท่ากับ 21 โอเคนะครับ ผ่านข้อที่ 1 ควอไทล์แบ่งข้อมูลเป็น 4 ส่วน ตัวที่แบ่งก็คือมี 13 15 แล้วก็ 21 ไปหน้า 214 ต่อ 214 เลข ค่อนข้างเยอะ แต่ครูก็ได้เรียงมาให้เราแล้ว หน้า 214 ส่วนสูงของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 27 คนเป็นดังนี้ 153 170 161 ไล่ไปมี 27 คน แถวละ 9 คน จากข้อมูลดังกล่าวข้างต้นหาควอไทล์ที่ 1 ควอไทล์ที่ 2 และควอไทล์ที่ 3 จุดไหนล่ะจะเป็นจุดที่แบ่งข้อมูลออกเป็น 4 ส่วน ซึ่งมันยากขึ้นข้อมูลมันเยอะมันไม่เหมือนกับข้อที่แล้ว ข้อที่แล้วเนี่ยเราบอกได้ว่า มันน้อยจุดไหนเนี่ยเราประมาณการได้ แต่พอข้อนี้เราต้องใช้สูตรในการช่วยคิดนะครับ มาดูสูตรของควอไทล์กัน จากสูตรการหาควอไทล์ ตำแหน่ง ต้องหาตำแหน่งก่อนนะ จากสูตรตำแหน่งควอไทล์ ตำแหน่งควอไทล์ที่ K QK เท่ากับ K ส่วน 4 เพราะว่าควอไทล์แบ่งข้อมูลเป็น 4 ส่วน คูณกับ n บวก 1 จำนวนตัวบวก 1เรามาดูกันว่า ควอไทล์ที่ 1 ตำแหน่งควอไทล์ 1 Q1 น่ะ ก็คือแทน K ด้วย 1 จะได้เป็น 1 ส่วน 4ตัวนี้ขอตีกรอบไว้หน่อยเพราะตัวนี้คือสูตร ควอไทล์ที่ k เท่ากับ k ส่วน 4 คูณ n บวก 1 ใครจะใช้เป็นสัญลักษณ์ r ก็ไม่เป็นไรแล้วแต่คนใช้ตัวนี้ควอไทล์ที่ k เท่ากับ k ส่วน 4 คูณ n บวก 1 ควอไทล์ที่ 1 ก็คือ k เป็น 1 1 ส่วน 4 ข้อมูลข้อนี้มี 27 คนบวก 1 ได้เป็น1ส่วน4คูณ27บวก1คือ28เพราะฉะนั้น เราก็จะได้ ตำแหน่ง เป็นตำแหน่งนะตำแหน่งควอไทล์1เท่ากับแม่4ตัด4 7 28ตำแหน่งควอไทล์1เท่ากับ7ถ้าตำแหน่ง ควอไทล์1เท่ากับ7เพราะฉะนั้น ควอไทล์1จริงๆ เราไปไล่หาตัวที่7ตัวที่7คือเลขอะไร นี่ตัวที่1 2 3 4 5 6 7เจอแล้ว ตัวที่7คือ152ตัวนี้ก็คือควอไทล์1 Q1 เพราะฉะนั้นควอไทล์ที่1เท่ากับ152แต่ถ้าถามตำแหน่งอยู่ตำแหน่งที่7ซึ่งเขาจะไม่ถามเขาจะถามกันว่าควอไทล์ที่1มีค่าเท่าไหร่ก็ตอบ152ต่อมา ตำแหน่ง ควอไทล์ที่2บ้างอันนี้จบ ควอไทล์1ก้อนหนึ่ง ต่อมาหา ตำแหน่งควอไทล์2 Q2 เท่ากับ ลืมแล้วลืมสูตรแล้วทบทวนสูตรหน่อย QK เท่ากับ K ส่วน4คูณ N บวก1เพราะฉะนั้นต้องการอยากรู้ควอไทล์2ก็ควอไทล์2ก็เป็น Q2 เท่ากับ2ส่วน4คูณ27บวก1ควอไทล์2จะเท่ากับ2ส่วน4ก็ตัดทอนได้เป็น1 1ส่วน2 27บวก1ได้28ใช้แม่2ตัด2 1 2 2 14มันคือตำแหน่ง ที่14แต่ว่าตำแหน่งที่14จะมีค่าเท่าไหร่เพราะฉะนั้น ควอไทล์2ไม่ใช่ตำแหน่งแล้วนะเป็น ควอไทล์2จะเท่ากับเท่าไหร่มันคือตัวที่14ตรงนี้ขอเท่าไหร่ก่อนเท่ากับ14ตัวที่14คือเลขอะไร ตรงนี้9ตัวนี้ตัวที่9 10 11 7 8 9 11 12ตัวที่13ตำแหน่งที่14ก็เท่ากับ160ควอไทล์2เท่ากับ160 ต่อมาหา คอไทยที่3บ้าง ตำแหน่ง คอไทย3 QK เท่ากับ K บวก1ก็คือ3ส่วน4คูณ n บวก1 27บวก1ได้28ตำแหน่งเขาใช้ตัวย่อได้ตนตำแหน่ง เท่ากับ3ส่วน4คูณ28แม่4ตัด4 7 28 3 7 21เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่21คอไทย3จะมีค่าเท่าไหร่ไปหาตัวที่21ตัวไหนเป็นตัวที่21 14แล้ว15 16 17 18 19 20 21โอเค คอไทยที่3มีค่าเท่ากับ166ก็ สรุปนิดนึง ขอสรุป เพราะฉะนั้นสรุปหน่อยสรุปดังนั้นใช่ไหมดังนั้น สรุปหน่อย ดังนั้น คอไทย1เป็นภาษาไทยบ้าง คอ คอวอ คอไทย ที่1คอไทยที่1มีค่า เท่ากับ152คอไทย จะมีทั้งหมด3คอไทยซึ่ง แบ่งเป็นข้อมูลออกเป็น4ส่วน คอไทยที่2มีค่าเท่ากับ160และตัวสุดท้าย คอไทยที่3มีค่าเท่ากับ166โอเคนะครับก็จบ ข้อนี้ก็จบตรงนี้152 160แล้วก็166ต่อมาไปดูหน้า216กันจากหนังสือ หน้า216เขากล่าวไว้ว่าการสำรวจอายุเป็นปีของผู้ประกวดรายการร้องเพลงแห่งหนึ่งเป็นดังนี้ก็คือแต่ละคนก็จะมีอายุต่างกัน จำนวนกี่คนเนี่ยเดี๋ยวขอนับจำนวนคนก่อนนะ1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 3 แถว 30 ก็มาถึงแล้วก็เรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากก่อน เรียงมาแล้วครูเรียงให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ไปหาคอไทยที่ 1 โจทย์ถามหา คอไทย 1 คอไทย 2 และก็ คอไทยที่ 3 มาดูกันคอไทยที่ 1 QK เอาต้องเป็นตำแหน่งก่อน ตำแหน่ง คอไทยที่ K QK เท่ากับ K ส่วน 4 คูณ n บวก 1 คอไทยที่ 1 ก็คือ Q1 เท่ากับ 1 ส่วน 4 คูณ 30 n เป็น 30 บวก 1 จะเท่ากับ อันนี้ต้องมีตำแหน่งติดตามไปตลอดจนกว่า เราจะแทนค่า ได้เป็น 1 ส่วน 4 คูณ 31 เท่ากับ 7.75 แล้วตัวที่ 7.75 มันจะ มีค่าเท่าไหร่ ตำแหน่งที่ 1 เนี่ย มีค่าเท่ากับ 7.75 ทีนี้ ก็ต้องเทียบบัญญัติไตรยางศ์ ตำแหน่งที่ 7.75 มันอยู่ระหว่างตำแหน่งที่ 7 กับตำแหน่งที่ 8 ตำแหน่งที่ 7 คืออะไร 1 2 3 4 5 6 7 8 เราก็ เข้าไปดูตำแหน่งที่ 7 กับ 8 อยู่ที่ 2 ตัวนี้ หา ตำแหน่ง ที่ 7.75 มันก็ใกล้ๆตำแหน่งที่ 8 แต่ว่าเราต้องเทียบบัญญัติไตรยางศ์อย่างนี้ เทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็คือว่า ตำแหน่งที่ 7 ไป 8 เนี่ย มันตำแหน่งเพิ่มขึ้น 1 ตำแหน่ง เพิ่มขึ้น 1 เพิ่ม ขึ้น 1 มี อายุอันนี้ อายุ เพิ่ม ขึ้นเท่าไหร่ จากตำแหน่งไปจาก 7 จากตำแหน่งที่ 7 ไปตำแหน่งที่ 8 อายุเพิ่มขึ้น 18 ไป 20 18 ไป 20 ก็ต้องอายุเพิ่มขึ้น 2ถ้าตำแหน่งเพิ่มขึ้น 1 อายุเพิ่มขึ้น 2 แต่ตำแหน่งเรามัน 7 ไปถึง 8 เนี่ยมัน 1 แต่ว่า 7 ไป 7.75 เนี่ยก็คือ ตำแหน่งเพิ่มขึ้น 0.75 เลข0เขียนไม่สวย ตำแหน่งเพิ่มขึ้น 0.75 อายุ เพิ่มขึ้น ก็ให้นำ 0.75 คูณ 2 แล้วก็หารด้วย 1 อายุเพิ่มขึ้น 0.75 คูณ 2 ส่วน 1 เท่ากับ 1.5 ปี 1.5 ปี เพราะว่าอายุมีหน่วยเป็นปี เราก็จะได้ว่า ควอไทล์ที่ 1โจทย์ถามหาควอไทล์ที่ 1 นะ เพราะฉะนั้น ควอไทล์ที่ 1 จะเท่ากับ ไปดู ตำแหน่งที่ 7 ก่อน ตำแหน่งที่ 7 ก็คือ 18 บวกกับ อายุที่เพิ่มขึ้นมา ก็คือ 1.5 ก็จะมีค่าเท่ากับ 19.5 ปี ควอไทล์ที่ 1 มีอายุเท่ากับ 19.5 ปี ต่อมาจบ ไปควอไทล์ที่ 2 ต่อ ขอขีดเส้นแบ่งไว้ก่อน ตำแหน่งตอนอตำแหน่งควอไทล์ 2 Q2 เท่ากับ2ส่วน4คูณ n บวก1 30บวก1 ควอไทล์ที่ 2 จะเท่ากับ1ส่วน2คูณ31 31 ก็ได้เป็น 15.5 ลงที่จุด5พอดี เราก็ต้องเทียบหาตัวที่ 15 15.5 เนี้ย ควอไทล์ 2 เนี่ย ต้องอย่าลืมคำว่าตำแหน่งควอไทล์ 2 คือ ตำแหน่งที่ 15.5 มันอยู่ระหว่างตำแหน่งที่ 15 กับ 16 เราไปดูตำแหน่งที่ 15 กับ 16 ก่อน ตำแหน่งที่ 15.5 9 10 11 12 13 14 15 16 15.5 อยู่ระหว่างสองตัวนี้ 15 กับ 16 ตำแหน่งเพิ่มขึ้น 1 เทียบบัญญัติไตรยางศ์ ตำแหน่งเพิ่มขึ้น 1 จาก 15 ไป 16 จาก 15 ไป 16 ค่าเพิ่มขึ้น 25 ไป 28 เพิ่มขึ้น 3 อันนี้ 15 ไป 16 นะ เทียบ ตำแหน่ง เพิ่ม ขึ้น 1 ค่าเพิ่มหรืออายุเพิ่มก็ได้ ค่าเพิ่ม เท่าไหร่จาก 25 ไป 28 ค่าเพิ่ม 3 ค่าเพิ่ม 3 ปี ต้องจริงต้องบอกอายุเพิ่ม 3 ปีนะ และถ้าตำแหน่งเพิ่มขึ้นแค่ 0.5 เพราะมันเป็น 15.5 ค่าเพิ่ม เอา 0.5 คูณ 3 และหารด้วย 1 ค่าก็เพิ่มมาเป็น 1.5 ปี ดันบังเอิญเท่ากับข้อที่แล้วพอดี พอเราก็ต้อง ไปหาตำแหน่งที่ 15 เพราะฉะนั้น ควอไทล์ที่ 2 จะเท่ากับ ตำแหน่งที่ 15 คือเท่าไหร่ คือ 25 ตำแหน่งที่ 15 คือ 25 บวกไป 1.5 ก็คือค่าที่เพิ่มมา เท่ากับ 25 บวก 1.5 ก็จะเท่ากับ 26.5 ปี ตอบ ควอไทล์ที่ 2 ก็จะเท่ากับ 26.5 ปี ควอไทล์ 1 ก็เท่ากับ 19.5 นี่ควอไทล์ 2 ต่อมาอีกควอไทล์หนึ่ง พวกเราสู้หน่อย สู้นะ ควอไทล์ 3 ตำแหน่ง ควอไทล์ 3 แค่ตำแหน่งนะ 3/4 คูณ n บวก 1 30 บวก 1 เท่ากับ 3/4 ตำแหน่งควอไทล์ 3 คูณกับ 31
ตั้มพี่ส่ง
มาต่อกันนะครับนักเรียน ควอไทล์ 3 เท่ากับ 3/4 คูณ 31 ใช้แม่ 4 ตัดทอน ตัด 4 4 หารเลย 4 ก็คูณก่อนเป็น 93/4 ตั้งหาร 93/4 4 2 8 เหลือเศษ 1 4 3 12 ลบกันเหลือเศษ 1 ใส่จุดเติม 0 4 2 8 เหลือ 2 ได้เป็น ตำแหน่งที่ เท่าไหร่นะ 23.25 ขอเขียนลงไปบรรทัดหนึ่งดีกว่า ก็เป็นตำแหน่งควอไทล์ 3 เท่ากับ 23.25 อันนี้คือเน้นว่าเป็นแค่ตำแหน่งตัวที่ 23.25 เราต้องไปดูตัวที่ 23 กับตัวที่ 24 เพราะมันอยู่ระหว่างนี้ ไปดูตัวที่ 23 กับ 24 กัน 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 ตัวที่ 23 กับตัวที่ 24 ก็คือ 2 ตัวนี้ อ้าว บังเอิญมันเท่ากันพอดี เลขอะไร 23.25 เนี่ย เลขอะไรที่อยู่ระหว่าง 2 ตัวนี้ ระหว่าง 23 กับ 24 เอ้ย ระหว่างตัวที่ 23 กับ 24 คือ 42 เท่ากัน อันนี้เป็น 42 เท่ากันเลย ก็คือไม่มีอะไรที่อยู่ระหว่างมัน ตำแหน่งที่ 23.1 จุดจะจุดอะไรก็คือได้เท่านี้ โอเค ตอนนี้คือได้ 42 ก็คือเพราะฉะนั้น ควอไทล์ที่ 3 จะเท่ากับ 42 เพราะมันเท่ากันพอดี โอเค พวกเราจบ ข้อนี้ไฮไลท์ไว้หน่อย ควอไทล์ 3 ก็เท่ากับ 42
เป็นไงบ้างคะนักเรียนได้เรียนไปแล้ว เราพอจะเห็นภาพมากขึ้นใช่ไหมคะ ว่าการหาควอไทล์ที่1ควอไทล์ที่2ควอไทล์ที่3ถ้าโจทย์มันเป็นจำนวนน้อยๆมีตัวเลขน้อยๆเราก็สามารถดูควอไทล์ที่2แล้วก็ไปหาควอไทล์ที่1แล้วก็ไปหาควอไทล์ที่3แต่ถ้าโจทย์มันมีจำนวนมากๆหลายจำนวนนะคะเราก็ต้องอาศัยสูตรใช่ไหมคะ ซึ่งการอาศัยสูตร ถ้าเราจะรู้ควอไทล์ที่1มันก็ต้องเทียบบัญญัติไตรยางศ์ต่อใช่ไหมคะ เทียบบัญญัติไตรยางศ์ถึงจะเอาผลลัพธ์นั้นไปบวกกับ ค่าของมันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเพื่อเสริมความเข้าใจให้กับพวกเรานะคะครูมีแบบฝึกหัดในหน้า 216 นะคะ นักเรียนไปทำหน้า 216 ตรงที่ลองทำดู ทำลงไปในสมุดแล้วถ้ามีข้อสงสัยก็ถามครูได้เรื่อยๆเลยนะคะทางไลน์ทางแชทได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ